พอกินของง่ายแล้วอย่านอนบัดมือแจก
ค่ะ
กินช่องหนึ่ง
ค่ะ
มันผ่อนคลาย
มันคืออยากนอนแท้
มันช่วยให้ผ่อนคลาย
ตอนบ้านว่าซัดเจ้าที่สองมากกับลูกเขาทำงาน
เออคึกเลยบัด
ซองที่สามนี่เป็นยังไงครับ
อาการมันเสียว่ามัน
ซองที่สามกินแล้วก็นอนต่อ
ตอนบ่ายกิน
ครับผม
ตอนเช้ากินมันง่วงมันไว้
ครับผม
นอนบ่ได้มันง่วงตายจะนอนนั่นนะ
ค่ะ มันเห็นในร่างกายเขาอยากพักผ่อน
เออมันเฮ็ดให้ผ่อนคลายครับผมผ่อนคลาย
เขาให้กินตอนเที่ยงลุกขึ้นมาทำงานต่อน่ะ
พักเลยบัดนี้
มันเช้าอยากนอนในวันนี้
ซองที่สามเป็นยังไงครับ
นอนต่ออีกยังมื้อแลงดิ กินแล้วก็นอน
ซองที่สามได้นอนอยู่บ่ครับ
ตอนที่สามเนี่ย
บ่ได้นอนเลย
ตอนนี้ก็จะทุ่มนึงนี่ก็หา2 ทุ่มนี่ก็หา3 ทุ่มนี่ก็อยากรับนั่นแหละ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็นอนแหม
ถึงก็นอนเนาะ
มื้อแลงเพิ่นกินสู้แรง
ต้องบอกว่ากินแล้วมันนอนหลับสบาย
ตื่นยามมื้อเช้ามามันโล่งยามมื้อเช้ามากินเต็กอีกนี่คึกแต่เช้าแล้วกินกาแฟเจ้านี่
โอ้คึกเนาะ
ตั้งแต่เช้านี่
โอ้
เจ้าเบิ่งในคลิปว่ามึงมาค่าได้แล้วจน
โอ้มึงเหรอครับ
แอบยังแล้ว
โอ้โห
กาแฟทั่วไปของเขาคนไป
ครับ
แต่กาแฟทั่วไปของเขามันอยากบ่อยากนอนสายตามันแข็งนอนมันบ่หลับ
อืม
เป็นตัวอื่นนี่เขากินแล้วตาแข็ง
มันใส่เขาใส่มันสมองหลายมันก็จะคิดเรื่องบ่หลับกับกาแฟตัวนั้นพัดทำ
อ๋อ
กาแฟของเขาตัวนี้มันบ่ทำให้สมอง
เอาบ่เฮ็ดให้มันเครียดมันบ่เฮ็ดให้มันตึงว่าซั่นเนาะ
สายตามันแข็งขึ้น มันจะอยากหลับคือเก่า
กินแล้วก็นอนคือเก่าแต่เวลาเฮ็ดเวียกก็มีแฮงเนาะ
แต่หน้ายุรู้สึกว่าหน้าจากใสขึ้นจะได้เนาะครับ
ใช้ขึ้นทั้งพ่อทั้งแม่แล้ว
แมนอยู่หน้าใสได้เนาะโอ้
ใช่ไหมพี่อ้อมดูยายแกดู
ดูมีความสุข ดูมีความสุข
คนจะเป็นเซเลบคนจะเป็นเซเลบ
คนดังไงนี่
สวัสดี200ท่านนะครับ ดูมีความสุขนะครับ ดูมีความสุข
รู้ที่มือ
มารอบนี้ยายอิ่มเอมมาก
กิน
ไม่ยังหรอกครับ
สัมภาษณ์ขนาด
หันโกโก้มาหน่อยครับ ผู้บริหารโกโก้ครับ
ขนาดนี้คือที่วางอยู่นั่นน่ะต้องเป็นของพ่อแล้วแหละ
ตั้งไว้เลยครับ ตั้งไว้เลยครับ โอเคครับ
ให้พี่แล้วไม่ใช่
อ๋อเรามอบให้โดยนิตินัยครับ ครับผม
เพราะว่าเพิ่งสดๆร้อนๆเพิ่งลงจากเครื่องกันมาเลยทีเดียว
โกโก้กำลังร้อนอยู่นะครับ เราจะชิมกันเลยกำลังต้มน้ำร้อนดูคนต้มน้ำร้อนสิครับ ดูการน้ำร้อน
ดูคนต้มน้ำร้อนนะครับ
ต้มทั้งสระเลยหรือเปล่าครับ
เข้มข้นนะ
โอ้ยจะแม่นเนาะ
น้ำสาบนนี้ดิ
น้ำสาได้ต้มกาแฟ สุดยอดมากเลยนะครับ สุดยอดมากเลย นี่ฟังจากปากนะครับผม สวัสดี 200 ท่านนะครับ ดันๆหน่อยนะครับ ตอนนี้กดให้แล้วจ้าดีค่ะชิดวันจะมีของดีๆ เข้ามาหามากมายดีใจด้วย
หลังใหม่
ดันๆหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กาแฟกกอกใบมั่งมีด้วยนะครับ สเปคแอร์อากาศดีนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้ก็เสียงจากปากของพ่อชิดนะครับ พ่อใหญ่ทนนะครับผม กับคุณแม่ย้อยนะครับผม ทนอลีนะครับเนาะผม
ไม่ย้อย
โอเคนะครับ สวัสดีครับฮะ
เทรนนี้นะคะ ใครไม่รู้จักตาทนกับยายย้อยนี่เชย
เชยมาก
เชย
ใช่
ๆ เชยจริงๆครับผมขอบคุณครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วแล้วเรามาชิมกาแฟพร้อม ๆ กันเลยนะครับ สวัสดี 210 ท่านนะครับ